โอเคครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในช่อง OTA_Party นะครับ แล้วก็วันนี้เป็นหนึ่งในวันที่มันโคตรพิเศษอะทุกคน ทุกคนดู subscribe ของผม ตอนนี้ผมมี sub อยู่ที่ 100 คนแล้วนะครับ โอ้โห มันโคตรดีใจอะทุกคน ผมไม่เคยคิดว่าผมจะมาได้ไกลขนาดนี้นะ คือแบบมันบรรยายไม่ถูกเลยอะทุกคนรู้ไหม ก่อนที่ผมจะมาทำช่องนี้ใช่ไหม คือผมอะก็เคยทำช่องมาก่อนนะคุณผู้ชม ผมเคยทำช่องมาหลายช่องมาก แล้วแบบ จะบอกว่าไงอะคือผมก็ตั้งใจทำนะคุณผู้ชม แต่ผมก็แบบหมดกำลังใจง่ายไง แล้วก็เลิกทำไปตลอดแบบหลายช่องมากทุกคน เอาตามตรงนะคุณผู้ชม ช่องเนี้ย ผมก็เคยจะเลิกทำนะ ผมบอกตามตรงเลยว่าผมเคยมีความคิดที่จะเลิกทำ แต่คือแบบทุกๆครั้งอะที่มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมอะคือมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องทำต่อคุณผู้ชม ผมเคยจะถอดใจไปหลายครั้งแล้ว แต่ว่าทุกครั้งก็มี FC มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมเสมอนะครับ เอาอย่างเช่นวันนี้เลยคุณผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่นะครับ
นายยังอยากจะแต่งงานกับ
นี่เป็นคลิปพากย์นิยายของผมนะครับคุณผู้ชม นี่กดเข้าไปดูคอมเมนต์ เนี่ยคุณผู้ชม คือแบบแล้วผมจะหยุดได้ยังไงอ่ะ มีคนมาคอยคอมเมนต์ให้กำลังใจผมตลอดเวลานะครับ ถึงแม้แบบบางทีมันจะเหนื่อยมากนะทุกคน มันเหนื่อยจนแบบไม่อยากจะทำอะไรเลยอ่ะ แต่มันก็หยุดไม่ได้ครับคุณผู้ชม เราก็ต้องทำต่อไปเพื่อที่จะให้ FC เราได้ดูนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ช่องของเราจะมีการ spoil อนิเมะแล้วนะคุณผู้ชม spoil อนิเมะเต็ม 12 ตอนเลย ที่ผมหายมาผมไม่ได้หายไปไหนนะครับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยลงคลิปยาวอ่ะ เพราะว่าไอคลิปอนิเมะเนี่ยผมตั้งใจทำมากทุกคนแล้วแบบมันนานอ่ะคุณผู้ชมตัดทั้งวันนะคุณผู้ชมแบบบางทีอ่ะซึ่งผมก็ตัดไม่ค่อยเก่งหรอกแต่ก็พยายามอยากให้คลิปมันออกมาดีที่สุดครับ โอเคก็สำหรับเรื่องฉลอง100 sub ของเราก็ประมาณนี้เรามาเข้ากิจกรรมหลักของเรากันเลยดีกว่า จากคลิปที่ผมลง map Grow a Garden ไปนะคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าถ้าผม100 sub ปุ๊บผมจะมาแจกสัตว์ให้นะครับ ทั้งหมดก็จะมีผู้เล่น2คนที่มาร่วมเล่นกิจกรรมกับเรา วันนี้ผมก็เตรียมวงล้อมาให้พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะสุ่มนะว่าใครจะได้เลือกคนแรก ก็จะเรียงไปตามคิวนะครับ แต่ยังไงได้สัตว์ดีแน่นอนนะคุณผู้ชม มีผึ้งมิ้มกับมีไก่ย่างยังไงได้แน่นอนนะครับ1ตัว แล้วก็มีสัตว์ mythic อีกนะ โอเค เรามาสุ่มก่อนเลย ตึบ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 ใครจะได้นะครับ คุณเล็กนะครับคุณผู้ชม คุณเล็กนี่เขามาคอมเมนต์ผมจากคลิปก่อนหน้านะ โอเคก็เขาจะได้เลือกเป็นสิทธิ์ลำดับที่1ไปนะครับ แล้วก็ลำดับที่2ก็จะตกมาให้คุณโมริแคมบี _PC ผมอ่านถูกไหม ผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะทักไปใน Roblox ของเขาส่วนตัวนะครับ โอเคก็สำหรับฉลอง100 ซับของเราก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าใครอยากให้ผมแจกอีก ก็ช่วยกันติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีกำลังใจขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมก็จะแจกอีกแน่นอนสำหรับสายนิยายก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมบอกเลย ใครที่ติดตามนิยายของช่องผมนะครับ ถึง500 ซับเมื่อไหร่ รู้เรื่อง ผมบอกแค่นั้นแหละ ผมจะแจกของสำหรับช่องเรานะครับคุณผู้ชม เป็นพิเศษนะ ได้เตรียมวางแผนเอาไว้หมดแล้วแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงเมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชม ก็ฝันหวานกันไปก่อน หวังว่ามันจะถึงในสักวัน สุดท้ายนี้ก็อยากขอกราบขอบพระคุณทุกคนเลยนะครับ ที่ไม่ทิ้งกัน และอยู่ด้วยกันมานานจนขนาดนี้ ขอบคุณจริงๆ แล้วก็ช่วยติดตาม OTA_Party แล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ